วาง
ได้วะเดี๋ยวไอ้วะค่ะ
กอดแน่นเลยอะ
ลองชิม
อย่างเดียวเลยไม่กินเลยเราเปลี่ยนเขาดีกว่าบอกเขาเลิก
พี่ฟ้าก็โอ้โห
พี่ฟ้าป้อนป้อน
นี่นี่นี่ใส่
ฟ้าป้อนหน่อยพี่ฟ้าป้อนหน่อย
พี่ฟ้าป้อน
มาละจ้าเป็นไงลูก
ค่ะ
อ่ะ ลูกสาวกินมะละ มา
อร่อยออกมาละพี่เพลงลองชิม
You two, three, mine. Okay, but now we have a tennis today. Then
ไข่ไข่
okay, bye.
อุ้ย
Okay.
น้องกินน้องกิน
อัญญาเอาแม่แม่ลองดู
กินหนม เอาเร็วเร็วอันไหนอันใหม่
นี่ไง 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 นี่ไงเออไข่
อ้ำ
ไข่ลูกไข่
Wow.
อ้ำ
อ่ะอัญญากินอัญญากินอัญญากินไหม?